ครับผม เช้านี้ก็เริ่มต้นคลิปผักบุ้งแก้วครับ ผมจะให้เบิ่ง อันนี้ก็คือผักบุ้งแก้วในข้างทาง ที่ผมปลูกหมากฝรั่งกิมจูแล้วก็หมากฝรั่งหงจวนสือหงเปาสือไว้นะครับเนี่ยสองฝั่งเนี่ย มีฝรั่งใส่แดงนำ ทางล่างก็เลยใส่ผักบุ้งแก้วไว้ก่อน ข้างทางเนี่ย หน้าฝนเร่งๆเขาจะได้มีหม่องที่ว่าจะเก็บของขาย ถึงฝนตกเขาก็ลงมาทำงานได้นะครับ อันนี้คือผลที่ได้ดีๆตามมาจากหน้าฝน เพราะว่าเราลงไปลุยในขี้โคลนบ่ได้ เราก็ต้องใช้วิธีนี้ครับ <coughs> คลิปนี้ที่ให้มาเบิ่งว่า ความแตกต่างระหว่างพ่นฮอร์โมนกับบ่พ่นฮอร์โมนให้ผักบุ้งนะครับ เนี่ย มื้อนี้เช้านี้ มื้อวานนี่ผมตอนแลงผมพ่น เช้านี้ผลที่ตามมาคือยอดสวยครับ ผมสิถ่ายช้าๆให้พี่น้องเบิ่งชัดๆนะครับ คลิปอื่นๆน่ะผมบ่ค่อยชัดปานใด เช้านี้ผมจะถ่ายแบบช้าๆให้เบิ่งความสวยงามของยอดผักบุ้ง เดี๋ยวผมจะซูมหน่อยๆนะครับ ซูมประมาณนี้ หลายโพดเดี๋ยวลดลงหน่อยนึงครับ เห็นบ่ครับ ยอดผักบุ้งมันจะสวย ใสสวยเลย เช้านี้ผมต้องเร่งเก็บให้แล้วครับ ส่วนที่อยู่แถวทางในพู้นน่ะที่เห็นเขียวๆพู้นน่ะ พอโดนฝนเข้าไปมันหนาเกินแล้วครับตอนนี้ อันนี้ก็จะต้องหนาเกินในอนาคต แต่ผมมีวิธีแก้ก็คือว่า มองข้ามไปนะครับ เห็นถนนอยู่ตรงนั้น ข้ามไปคือสระ สระผมมีอยู่ลูกละ5 ไร่ 2 ลูก 3 ลูกนะครับ ผมก็จะเอาผักบุ้งเนี่ยไปให้ปลาที่อยู่ในสระนั้น มีปริมาณเท่าใดก็บ่เพียงพอครับ ขนมาเป็นตันก็เบิด อันนั้นสระใหญ่นะ ส่วนคลองใส่หมูใส่ไก่ที่เห็นอยู่ข้างๆเนี่ย ตอนนี้ก็อันนี้ขุดไว้กว้าง 3 เมตร ลึกเมตร 50ครับ มาตรฐานบริหารจัดการง่ายขนาดนี้ ปลาที่ได้จากสระใหญ่ผมก็เอามาสต็อกไว้ในนี่แหละครับ เอามาผุนเอามาเลี้ยงอยู่นี่ก่อน อันนี้ก็เป็นหน่อกล้วยที่เอามาปลูกไว้จักจะรอดหรือบ่รอด ถ้าทางจะรอดกำลังถอดใส่ออกมานะครับ เห็นบ่ครับผักบุ้งแก้วมันงามขนาดใด โอ้ผมถ่ายใกล้โพด ยอดมันสวยครับพี่น้อง เดี๋ยวซูมกลับก่อน ครับผม เห็นบ่ครับ ที่นี่ เนี่ยครับ การพ่นฮอร์โมนมันเฮ็ด เห็นถึงความสวยงามของไอ้ยอดผักบุ้ง เดี๋ยวผมจะถ่ายไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันถึงไอ้จุดที่ว่าผมเก็บใส่กล่องโฟมขาวๆไว้ที่มองเห็นอยู่ไกลๆ แต่ตอนนี้ที่ถ่ายให้เบิ่งว่า ยอดผักบุ้งแก้วมันสวยอีหลีครับ เฮาพ่นฮอร์โมนแล้ว เนี่ย จั่งซี้อะครับ แต่ผมตัดบ่ยาวคืออย่างเขาขาย ผมตัดประมาณศอกหนึ่ง แล้วก็ไปเล็มใบออก แล้วก็เกรียนหน่อย หรือสั้นกว่าศอกหนึ่ง คือกำแบบผักบุ้งสั้นน่ะ ตลาดมันก็ไปอีกแนวหนึ่ง เฮาบ่ได้ส่งแบบเขาตัดยาวๆ คืออย่างไอ้ที่เขามาจากตลาดไทนะครับ ของผมนี่ไปเป็นสั้นๆเองครับ โอ้ ปลาที่ผมเลี้ยงไว้ได้ยินเสียงบ่ครับพุ้นน่ะ ผมเอาตัวละ 3 โลมาปล่อยไว้นี่อยู่ ปลากดคัง ถ้าผมจำบ่ผิดนะ บ่อนี่ครับ คงสิยังอยู่ ฟังเสียง เขาส่งสัญญาณมาแล้วว่าเขายังอยู่ ว่างั้น เดี๋ยวมื้อสองมื้อเนี่ย ผมจะเอาเครื่องมาตั้งตรงนี้ฮะ สูบน้ำบ่อเนี่ย ว่าจะจับปลาออกขายแล้วก็เอาไปใส่บ่อถัดไปจากแนวป่าผักบุ้ง เห็นบ่ฮะ ที่เป็นน้ำอยู่เนี่ย นั่นนะครับ ว่าจะจับปลาในทดลองเบิ่ง เดี๋ยวจะเอาเครื่องมาตั้งสูบน้ำข้ามไปเนี่ยครับ เนี่ย เห็นบ่ครับ ผักบุ้งแก้ว ยอดมันสวยอีหลีครับ ผมมื้อนี้จนอดใจบ่ไหว ถึงจับคลิปมาถ่ายให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งนำกันนะครับ ถึงความสวยงามของการพ่นฮอร์โมน อันนี้ผมปลูกข้างทางนะครับ ทางถนนที่ผมเฮ็ดไว้ 10 เมตรนะฮะ เนี่ย ผมปลูกแถบเดียวก่อน ครั้งแรกผมทดลอง หลังจากผมเห็นแล้ว เห็นผลแล้ว ผมก็เลยฝั่งนี้ผมปลูกแล้วครับ มีหญ้าเขียวๆ ก็บ่เป็นอุปสรรคดอก เดี๋ยวแพ้จอบแพ้เสียมมาแล้ว เดี๋ยวสักพักผมก็จะเอาจอบเอาเสียมมา รอให้ดินแห้งๆก่อนเนี่ย มาถากหญ้าให้มันตาย โดยเฮาบ่ได้ใส่สารเคมี และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะ ผักบุ้งแก้วที่ผมเฮ็ดแบบเนี่ย มันกรอบ มันแซ่บครับ รสชาติมันดี เพราะว่าเฮาโรยขี้งัวขี้ไก่ไว้ก่อนหน้านี้ แล้วก็ขี้ไก่บ่ได้โรย โรยแต่ขี้งัวครับ แล้วก็ปุ๋ยเคมีบ้าง เฮาก็มาเสริม ข้างทางของผมก็เป็นลูกรัง มันก็ยอดสวยดีอยู่เด้ครับ ผักบุ้งฮะ ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง เนี่ย มาถ่ายให้เบิ่งว่าที่ผมเก็บแล้วมันเป็นจั่งใดเนี่ยครับ เนี่ยพี่น้อง ยอดสวยอีหลีเด้ครับเนี่ย ข้างทางเนี่ย เดี๋ยวผมก็ไล่เก็บแล้วเอามาใส่กล่องนี่ไว้ คลิปนี้มาถ่ายให้เบิ่งก่อนว่า ความสวยงามของผักบุ้งมันเป็นจั่งใดอะครับ เนี่ยครับ หลังพ่นฮอร์โมนนี่ยอดมันงามอีหลี งามจนผมอดใจบ่ไหวก็ต้องมาถ่ายทำให้เบิ่งครับ นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ฝั่งนี้ นี่เห็นบ่ ผมก็ปลูกผักบุ้งแก้วไว้คือกันฝั่งนี้ กำลังทาวเครือ ผมวางสายน้ำหยดมาจากต้นสะเดาปากทาง วางโค้งยาวเป็นรูปตัวแอล พาไปทางพุ้นตามถนนนะครับ ต่อไปสองข้างทางผมเนี่ย มันก็จะมีผักบุ้งขาย เก็บผักบุ้งขายได้ตลอด ส่วนแปลงฟักทอง แปลงแตงไทยเนี่ย อนาคตผมก็จะปลูกผักบุ้งแก้วน้ำหยดครับ เพราะผมมองเห็นแล้วว่า วิธีนี้ดีที่สุดสำหรับหน้าแล้ง บริหารจัดการง่ายที่สุด ช่วงฤดูแล้งที่ผ่านมาเนี่ย มีเท่าใดก็บ่พอขายครับผัก ปีนี้ผมก็เลยวางแผนว่า ก่อนที่จะเข้าฤดูแล้งเนี่ย ผมต้องเตรียมแปลงปลูกผักบุ้งแก้วรอเลยครับ สำหรับจำหน่ายในหน้าแล้ง หว่างหั้นแล้งจัดๆ อุณหภูมิ 41 42 องศา ยอดผักบุ้งไหม้นะครับ ก็บ่งามคือกัน บ่ทาวเครือคือกัน แต่ก็พอได้ขาย แต่ก็ดีกว่าอย่างอื่นอยู่ ช่วงเวลาที่เก็บที่เหมาะสมต้องเก็บแต่เช้าๆ อย่าให้โดนแสงแดด เพราะยอดมันไหม้มันดำครับ หว่างเดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผมเจอวิกฤตมาแล้ว ก็เลยมาถ่ายทอดให้ฟังว่ามันเป็นจั่งใด แต่มันก็ดีกว่าอย่างอื่น มันก็ยังมียอด ถ้าเราฉีดฮอร์โมนถูกต้องนะ ฮ้อนปานใดมันก็ยืดคือกันนะครับ เพราะว่าฮอร์โมนที่ผมเอามาฉีดเนี่ย มันเป็นกรดอะมิโนกับอิหยัง ไคโตซานมั่ง แล้วก็พ่นเชื้อบิวเวอเรียที่ผมสั่งมานะครับ แล้วก็มีฮิวมัส ดินภูเขาไฟ ที่เขาแปรรูปเป็นผงแล้ว เอามาผสมน้ำพ่นนะครับ สิ่งต่างๆ เหล่านี้จำเป็นต้องเติมเข้าไป ครับผม คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ